สวัสดีค่ะ ต้อนรับพี่น้องกับเสียงจักจั่นเรไร ม่วนม่วนทั้งเสียงไก่เสียงกาค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเช้าอากาศเย็นเย็นค่ะพี่น้องค่ะ มื้อคืนก็ฮ้อนเอาเหลือคือเก่าค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่สิพออยู่จักหน่อยค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็จะมีเสียงโน่นเสียงนี่ มื้อนี้สิบ่เปิดเพลงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศเช้าๆ มาฝากค่ะ ด้วยเรียวเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้า มาดังไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำนำนางก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เซอะข้าวเซอะน้ำใส่หวดเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหดหัวหดสวนข้างบ้านพักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ก็หดทุกมื้ออยู่ดอก แต่หังบ่ได้ถ่ายเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ แต่นึ่งแต่ข้าวเนาะ พี่น้องก็สิเปิดล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย ก็สิว่านึ่งแต่ข้าวให้กันเบิ่ง เฮ็ดแต่แนวกินนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไก่ก็หลายหลายนะคะ อยู่นี่นะคะ ว่าสิต้มจักมื้ออยู่ดอกค่ะ แม่นบ่ล่ะนะคะ <laughs> ก็สิยากหมู่ขายกินคือเก่าเด้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซื้ออยู่ตลาดโลดนะคะพี่น้องเนาะ ถ้ามาเข้าที่ไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ปะ ไปหดสวนบัดตานี้เฮานะคะ ผักนางตางหญ้าอยู่ข้างบ้านนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ปลูกพอได้อยากได้กินนะคะ หดทุกมื้ออยู่ดอกนะคะ แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ก็หดถิ่มไว้ค่ะ เพราะว่าบ่หดบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันสิตายนะคะ เพราะว่าแดดแฮงแฮง ยามมื้อเช้าก็หดสิหลายๆ เติบนะคะ แล้วยามมื้อแลงพู้นล่ะ เลิกงานกลับมาเฮาก็มาหดอีกค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศเช้าๆ อากาศเย็นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ พออยู่อยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ปะ เฮาไปเก็บผักที่นี่นะคะ เมนูมื้อนี้ว่าสิซุปหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องค่ะ ไปเก็บผักแพรวค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งผักแพรวงามงามค่ะ ผัก บรรยากาศมื้อนี้ก็จักสิเสียงหยังแหน่ล่ะค่ะพี่น้อง ทั้งเสียงรถเสียงลานะคะพี่น้องค่ะ เสียงไก่เสียงกาผสมกันนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ปะ ไปเก็บผักชีหอมนำกันค่ะพี่น้องค่ะ กำลังงามค่ะพี่น้อง เด็ดเอาค่ะ ให้เพิ่นแตกใหม่นะคะ ถ้าสิถอนเอานี่เพิ่นก็ตายไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ เอาไว้ได้กินเทื่อรุ่นนะ งามขนาดค่ะพี่น้อง ไปเก็บผักบัวเลยค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นหอมบัวญี่ปุ่นนะคะพี่น้องคะ แซ่บอร่อยนะคะ มักอยู่นะคะพี่น้องคะ เอาไปใส่หรือเอาไปกินกับค่ะพี่น้อง ปะ กลับแล้วค่ะพี่น้อง รายการต่อไปค่ะพี่น้องคะ ไปเก็บดอกแคค่ะพี่น้อง ลวกดอกแคกินกับซุปหน่อไม้ส้มคือสิแซ่บคักขนาดค่ะ ปะ ต้นเตี้ยๆ ค่ะพี่น้องคะ เก็บเอา เก็บเอาโลดค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศเช้าๆ นะคะ เย็นดีเซื่อยๆ ล่ะค่ะพี่น้องคะ
เก็บดอกแคเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ มานั่งข้างบ้านพักตาง เซามีแฮงดึงไส้ดึงหยังเพิ่นออกนะคะพี่น้องคะ เด็ดขวนเด็ดหัวเพิ่นออกนะคะ แล้วเฮากลับไปล้างทำความสะอาดค่ะ มื้อนี้แนวสิลวกตื่มกันก็เป็นกะหล่ำปีเด้อค่ะพี่น้อง กะหล่ำปีที่เรากินเมื่อวานนะคะพี่น้องคะ กินบ่เบิดนะคะ แล้วก็แครอทที่พี่เพิ่นเอามาฝากค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยดีๆ นะคะพี่น้องคะ ก็เอาไปลวกจ้า วัตถุดิบเราพร้อมค่ะพี่น้องคะ กระทะพร้อมเรียบร้อยเดือดปุดๆ แล้วค่ะพี่น้องคะ กะลวกแครอท แล้วกะกะหล่ำปีก่อนค่ะพี่น้อง แนวเพิ่นสุกยากเนาะค่ะพี่น้อง ลวกเลยจ้า ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนค่ะ เฮ็ดแนวอื่นก่อนเนาะจ้า เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เรียบร้อย งวกมาทางกระทะค่ะพี่น้องคะ ผักเฮาก็สุกพอดี น็อกน้ำอุณหภูมิห้องจักหน่อยนะคะ เพื่อจะได้สีสันสวยงามจ้า ต่อไปเราก็ลวกดอกแคกันเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะจ๊ะ แล้วเราก็ลวกปลาทูเลยค่ะพี่น้องคะ ตามด้วยหน่อไม้ดองเราค่ะพี่น้องคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้องคะ มาแกะปลาทูเตรียมตำเลยจ้ะพี่น้องนะคะ ผักนางตางหญ้าเฮาเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดใส่จานเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ มาตำปลาทูเลยจ้า ตำปลาทูให้เพิ่นแหลกๆ จักหน่อย แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองเข้าไปเลยจ้าพี่น้อง จากนั้นเราก็โคเรโคเร คลุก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  ตำตำตำนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักพริก ใส่ผงชูรสนะคะพี่น้องคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำอมฤตของเรานะคะพี่น้องคะ และก็น้ำปลาค่ะพี่น้องคะ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า พี่น้องบางคนเพิ่นก็ใส่อันงาขั่วเด้อค่ะพี่น้องคะ แต่บ่มีก็เลยบ่ได้ใส่จ้า ตามด้วยหอมเลยค่ะพี่น้อง ผักแพรว ผักสะระแหน่ แล้วก็ผักหอมป้อมจ้าพี่น้องคะ ชิมดูค่ะ แซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะพี่น้องคะ มักไผมักมัน สูตรบ่ตายโตจ้า เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ ตักใส่ถ้วยเนาะจ้า พี่น้องเบิ่งแน่ ตาสะออนคือหยังนี่ค่ะ ถ้วยบักใหญ่ สิกินเบิดบ่นี่จ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันนะคะ ผักลวกเราก็น่าทานมากเลยค่ะพี่น้องคะ ผักสดเฮาก็พร้อมค่ะพี่น้องคะ มาเด้อจ้า มากินนำกันนะคะ ซุปหน่อไม้ดอง ผักลวก พร้อมผักสดเต็มถาดเต็มสวนนะคะพี่น้องคะ จัดแต่งแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องคะ ตาแซ่บบ่คะพี่น้อง ระหว่างนี้ก็เมี้ยนมัดอัดฮีแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องคะ มันสิเหี่ย มันสิเฟียดสิถิ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เก็บปิดไว้เมี้ยนก่อนนะคะพี่น้องคะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันนะคะ ก่อนไปทำงานหรือวันหยุดนะคะพี่น้องคะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำนางนะคะ ซุปหน่อไม้ดอง ผักสด ผักลวก ตาแซ่บคือหยังค่ะพี่น้องคะ ติบข้าวติบบักใหญ่คือเก่าค่ะ มาเด้อจ้า